สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เนาะค่ะ มื้อนี้ข่อยสีมา พาพี่น้องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินเด้อค่ะ อันดับแรก ใส่บักพริก ตำบักหุ่งมักใส่พริกแห้ง ผสมพริกทอดนะคะ พริกทอด สูตรข้อยเอง ใส่เข้าไปบ่เผ็ดบ่แซ่บนะคะ ใส่มันเผ็ดๆ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลนิดนึง พอปลาแรม ผงชูรสเยอะๆ รสดีหน่อยนึง <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่าเออแปลกเว้ย ตำบักหุ่งใส่รสดี <laughs> ไปกินนำคุณพี่มื้อนั้นมาติดใจค่ะ ยองเข้าไปบัดนี้ บีบบักนาวใส่เข้าไป เขือเทศ ใส่เอาน้ำมันมะเขือเทศน้ำมันแซ่บ เสร็จแล้วใส่อะไร ใส่น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดกนะคะเบิดแล้ว ใส่มันเบิดเลย กอกเบิดแล้วกอกบ่มี ส้มแขว <coughs> บ่พอบักนาวจ้า มักหลาย หั่นบางๆ กินเปลือกมัน แซ่บ เอาเส้นมะละกอใส่เข้าไปเนาะค่ะ ขูดไว้เทื่อเดียวเลย มักกิน ยามตำจะได้บ่เสียเวลา ขะเยงจักหน่อย เห็น ตำพอคลุกคลิก บ่ต้องตำหลายค่ะ บักกอกกรอบมาก จาน เท จัดจานไว้ ปูอัดกับแตงกวา ของแกล้ม สิ่งสำคัญที่สุดคืออิหยัง ขนมจีนจ้า ใส่หวดเพราะว่าขนมจีนเอามาอุ่น อุ่น ขนมจีนกินเหลือใส่ตู้เย็นไว้ แล้วยามอุ่นเราก็ต้มน้ำร้อนเทใส่ แค่นั้นแหละจ้ะ ใส่ตู้เย็น ต้มน้ำร้อนเทใส่ก็ครั้งเดียวนะ ถ้าบ่เบิดก็ถิ่มเลย โอ้ย ไป เฮาไปแซ่บกันบัดทีนี้ ใส่น้ำปลา ปลาเหยาะใส่ข้าวปุ้นก่อน เขย่าน้ำปลาก่อน เสียดายปลาแดกที่ขวด ราดกับข้าวปุ้น แซ่บหลายจ้า ส้มตำสูตรบุรีรัมย์นะคะ มาเฮามาแซ่บกันบัดนี้ มาค่ะ แซ่บนำกัน โอ้ย ใส่บ่น้อซ้อนนี่ มันคือเคียงแท้ ถ้าข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกซื่อๆก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย จานมันน้อยโพด <coughs> โอ้ แซ่บ บ่ส่วง ใส่ซ้อนบ่ส่วง ไข่ทอดเมื่อวานนี่ กินเลยจ้ะ แซ่บหลาย มาเด้อทุกคนค่ะ ลูกค้าหลายหลายมื้อนี้ ย่างปวดขาเลยค่ะ ครับ สมอยาก กินยำใดก็แซ่บยำนั้นจ้า กินข้าวแล้วจะแต่งต้นคริสต์มาสได้ไหมเนี่ย อ้วนไปตัดมาเมื่อวาน แซ่บพี่น้องเอ้ย บุละห้องจะง่ายครั้งนะ คราแมบุรีรัมย์ <coughs> อำเภอนางรอง แซ่บหลาย แซ่บๆจ้า <coughs>